เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไว้ใส่ผักอีตู่เนาะ ปิดฝาผักอีตู่ยุบก่อนค่ะ ใส่อีตู่ลงไปก่อนค่ะ ปิดฝาอีกเทื่อนึงก่อนเนาะ แล้วก็จะเอาแล้วนะคะ มากินข้าวนำกัน สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สกินข้าวเท่านั้นตัวค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บๆ กันหน่อยอีกแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน น้องอ้อยจะพาทุกคนเอาปลาช่อนออกจากตู้เย็น ป้าม่วนให้ค่ะ แม่น้องบุ๋มให้มา แต่ย่างมาถุงบักใหญ่เลย น้องอ้อยว่าให้แม่เอาไปใส่ถ้วย ปลาค่อเป็นตัวเดียว แม่เราเอาไว้ตัวบักใหญ่ให้ไว้เลยค่ะ ปลาช่อน ปลาช่อนนาเด็กๆ ไปกินมาเกลือ โอ้ย ตำแจ่วมะเขือเทศใส่ปลาแดกตำนี่ค่ะ แม่ละลายแล้วก็น้องก็สิมาหมักนัวๆ เนาะค่ะ ได้เวลานึ่งปลาค่อที่อ้อยหมักไว้แล้วเนาะค่ะ ปลาค่อจากอำนาจเจริญ ได้ผักอีตู่มาใส่นะคะพี่น้องค่ะ ตำบักแข้ง แต่บักแข้งกับยาย ยายขายสองถุง อ้อยนึ่งถุงเดียวก็พอ นึ่งเบิดพวงนี่ล่ะ บักแข้ง ก็ซื้อตะไคร้มาใส่ปลาค่อ หมักปลาแล้วเรามาดูกันว่าสินัวส่ำใด หมักกัน แล้วนึ่งข้าวเหนียวแล้วนั้นอ้อยตำแจ่วปลาแดกไว้แล้วแต่เมื่อวานนะคะ เราก็จะนึ่งกินเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ น้องอ้อยไปเอากะหล่ำปีมาใส่ก่อนเลย กะหล่ำปีด้วยค่ะ บักน้ำผสมให้แม่มานะคะ แม่ใส่ตู้เย็นไว้กิน แม่ชอบกะหล่ำปี น้องอ้อยก็เอามาหัวเดียว แม่ว่าอร่อย มันบ่เป็นขีดแบบเหมือนที่ซื้ออยู่ตลาดเนาะ น้องอ้อยก็จะเอาไปนึ่งใส่ปลากันค่ะ ร้อยแล้วทุกคนค่ะ นึ่งปลาค่อใส่ผัก ปลาค่อบ้านเฮา กะหล่ำบ้านเฮา บักน้ำป้า บักแข้ง ยายอยู่ตลาดหาดพาราเพิ่นขาย ไป เราไปนึ่งปลากันนะคะทุกคนค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ เตรียมเครื่องนึ่งปลาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปเอาใบตองมารองก่อนดีกว่า หลังบ้านอ้อยก็ร่มเย็นเฟื่อยเฟื่อยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตานอนเล่นบ่ เอาใบตองนี่ละจักสวงหนึ่ง เอาใบแล้วก็ตัดเนาะค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ซึ่งกัน ได้แล้วค่ะ ใส่ปลา ใส่ตะไคร้ไปเลย ใส่ผักไปเลยทีเดียว ใส่พร้อมกันเลยนะทุกคน ปลาในกลางเนาะ ตัวบักใหญ่ค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน เบิ่งนะ เป็นตาแซ่บบ่ ปิดฝาเลย แล้วก็เอาผักอีตู่ส่วนหนึ่งนางตู่โรยข้างบนนะคะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ ยังไม่สุกเท่าไหร่ นึ่งไปเรื่อยๆค่ะ น้องอ้อยบ่ฟ้าวเนาะ เอาผักไปเปื่อยๆค่ะ ไปเปื่อยค่ะ จักหน่อยก็สุกแล้วเด้ เราก็จะกินแล้วนะคะทุกคนค่ะ แจ่วก็พร้อม ข้าวเหนียวก็พร้อมค่ะ หอมมากพี่น้องค่ะ นึ่งปลาค่อค่ะ โรยผักอีตู่ ใส่ผักหลายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนค่ะ